ครับก็เปิดในส่วนของกลยุทธ์ตลาดหุ้นนะครับประจำวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับแล้วก็มาดูเมื่อวันศุกร์นะครับตลาดหุ้นไทยเมื่อวันศุกร์เนี่ยก็ปรับตัวลง ศูนย์จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็ท่ามกลางความกังวลในเรื่องของสภาพคล่องของจีนนะครับที่อาจส่งผลกระทบมายังเศรษฐกิจของไทยนะครับแล้วก็ตัวเลขการส่งออกเดือนกันยาที่ประกาศออกมาลดลงไป เจ็ดจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าแย่กว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้นะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยก็คาดเซ็ตนะครับจะสามารถดีดตัวได้ในกรอบนะครับหลังจากนักลงทุนคาดหวังนะครับการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ที่จะถึงในวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ ตุลานี้นะครับเฟดเนี่ยน่าจะยังไม่ลดปริมาณ คิว อี นะครับหลังจากความเชื่อมั่นผู้บริโภคสหรัฐเนี่ยออกมาต่ำสุดในรอบ สิบ เดือนนะครับแล้วก็การปิดหน่วยงานของรัฐ สิบหก วันที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำให้เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยสูญเงินไปกว่า ยี่สิบสี่ พันล้านเหรียญนะครับซึ่งหากเฟดลดปริมาณการซื้อพันธบัตรจริงเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบนะครับถึงการฟื้นตัวของเศรษฐกิจสหรัฐเองนะครับแม้ความกดดันการเมืองในไทยในประเทศนะครับเรื่องการ เรื่องการต่อต้านพรบนิรโทษกรรมเนี่ยยังคงมีอยู่นะครับแต่ก็คาดว่าจะยังไม่ถึงจุดเดือดในช่วงนี้นะครับจึงมองเซ็ตเนี่ยวันนี้จะดีดตัวนะครับตามตลาดอื่นได้นะครับแม้อาจจะมีอัพไซด์จำกัดมากกว่านะครับแนะนำเทรดหุ้น Earning Play นะครับในกรอบ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า จุดนะครับโดยเรามองแนวต้านเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบห้า ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า จุดนะครับ แนวรับก็มองไว้ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับ สำหรับประเด็นที่เราต้องติดตามนะครับในสัปดาห์นี้เนี่ยก็คือในเรื่องของวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ จะมีประกาศสัญญาขายบ้านนะครับที่รอปิดการขายของสหรัฐนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า ก็ประกาศตัวเลขความเชื่อมั่นผู้บริโภคของสหรัฐนะครับวันที่ สามสิบ ก็เป็นตัวเลข ซี พี ไอ ของสหรัฐแล้วก็ความเชื่อมั่นผู้บริโภคของยูโรโซนนะครับแล้วก็วันที่ สามสิบเอ็ด นะครับก็ประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี เรื่องอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐนะครับอัตราการว่างงานแล้วก็ตัวเลข ซี พี ไอ ของยูโรโซนแล้วก็ดุลการค้าของบ้านเราเองนะครับสำหรับพอร์ตระยะสั้นเนี่ยก็ยังคงไว้เหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีการปรับเข้าและปรับออกก็คือยังแนะนำอยู่ ห้า ตัวเหมือนเดิมก็คือในตัวของนกนะครับราคาเป้าหมายระยะสั้นเนี่ยเรามองไว้ที่ ยี่สิบหก บาทโมโนที่ สิบสอง บาทนะครับตัว เอส ซี ซี นะครับที่ สี่ร้อยหกสิบแปด นะฮะตัว Jazz ที่ เก้าบาทหกสิบ แล้วก็ตัว เอฟโก ที่ สิบเอ็ดบาทสามสิบ นะครับในส่วนของหุ้นเด่นมีประเด็นนะครับ ก็ยังคงมีให้ถือต่อ สิบเอ็ด ตัวเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีการปรับเข้าและปรับออกนะครับก็ปิดการประชุมสำหรับในส่วนของกลยุทธ์ตลาดหุ้นครับ